สบายดีทุกคนเป็นอีกหนึ่งอาคารขนาดใหญ่โรงหมอใหม่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คือเป็นโรงหมอมโหสถอาคารที่สองนั่นเองเป็นอาคารที่เพิ่นสร้างหากก็สำเร็จไปเมื่อบ่โดนนี้เองเนาะและอาคารทำอิฐก็คือจะแม่นอยู่อีกฟากทางกำด้านหนึ่งของตัวอาคารดังกล่าวนี้เองและเขาแนมมาแต่ทางฟากแคมของเขาก็จะเห็นอาคารดังกล่าวนี่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาย่างเบิ่งอ่าในส่วนของภายนอกเนาะของอาคารนี่นำกันว่าเป็นอะไรพอดีว่าข้าพเจ้ามายามหมู่เนาะที่อยู่ในห้องหมอนี่เลยเห็นอ่าบรรยากาศรู้สึกว่าสวยงามดีแล้วก็เป็นห้องหมอขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องหมอเนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของเฮานี่นอกจากจะเป็นห้องหมออ่าเศรษฐาห้องหมอห้อยสามแล้วก็ห้องหมอมิตรภาพแล้วเนาะก็ยังมีอีกห้องหมอมโหสถนี่แหละอาคารเก่าก็คือจะแม่นอยู่กงกันข้ามกับในส่วนของอ่าหอพระแก้วนั่นเองเนาะแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอาคารใหม่เนาะเป็นอาคารที่สองทุกท่านเนาะอาคารเก่าของเพิ่นอ่าเป็นอีกหนึ่งจุดทางด้านฟากของกงกันข้ามกับสถานทูตอ่าฝรั่งประจำเวียงจันทน์เนาะฟากทางด้านนั้นเป็นอาคารหนึ่งอันนี้เป็นอาคารที่สองเนาะในปัจจุบันนี้เราก็จะได้มีในส่วนทางนี้เพิ่มขึ้นเติมนั่นเองในเห็นทางด้านหน้านี่เพิ่นก็จะเขียนว่าห้องหมอมโหสถเนาะทุกท่านนี่เป็นป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาทุกท่านย่างเข้าให้ในส่วนของทางด้านในนำกันเด้อทุกท่านเนาะแผนผังของอาคารนั่นเองนี่เอาย่างเข้ามาแล้วเขาก็จะเห็นอ่าแล้วมันติดกันกับโรงแรมดอนจันเนาะอีกฟากทางด้านหนึ่งจะแม่นเป็นโรงแรมดอนจันนี่จะเป็นส่วนของทางด้านหน้าแผนกสภาพจิตแผนกฉุกเฉินอย่างต่างๆเนาะในส่วนนี้เพิ่นก็จะมีการจัดแบ่งแจงกันอย่างคักแน่เดี๋ยวจะพาทุกท่านอันนี้ฟากทางนี้จะแม่นเป็นอาคารเก่าทางด้านนี้นะเป็นห้องหมอเก่าบ่อนจอดรถจะเป็นสีเขียวเนาะห้องหมออาคารห้องหมอนี่ขนาดทุกท่านมันจะเป็นสีเขียวตัดขาวเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่นี่เป็นเชื่อมใส่กันกับอาคารเก่าเลยข้าพเจ้าเคยอ่าขึ้นไปอาคารเก่าทางฝั่งกับนั้นเนาะก็ถือได้ว่าสะดวกสบายอยู่ได้เนาะอ่ะตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ให้กันเนาะแต่ว่าเพิ่นสร้างแล้วก่อนเนาะความหมายที่ข้าพเจ้าว่าอาคารเก่าเนาะแต่ว่าตัวที่มันเป็นอาคารเก่าก็คือแม่นอาคารทางฝั่งทางด้านนี้นี่พี่เนาะทางด้านนี้พี่ที่เป็นห้องหมอเก่าที่อายุเพิ่นนำใช้มาหลายปีแล้วแต่ว่าในอันนี้มันจะเป็นห้องหมอใหม่นั่นเองเนาะบริเวณส่วนกลางบริเวณทางด้านหน้าส่วนทางด้านกลางนี่เพิ่นสร้างเชื่อมใส่กันในทุกท่านมันจะมีอีกมุมหนึ่งทางด้านอีกทางด้านหนึ่งเนาะที่เราจะเห็นก็คือฟากของทางด้าน อ่า ร้านขายยาฟากทางก้ำเส้นทางทางอีกด้านหนึ่งนั่นเอง อันนี้เป็นเส้นทางอีกฟากทางด้านด้านหนึ่งเนาะ เป็นอาคารสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชั้นเนาะ แล้วทางด้านเทิงก็มีเป็น อ่า บ่อนจอดฮอได้เนาะ ทางด้านเทิงนั้นนี่ลักษณะของอาคารโรงหมอ เป็นโรงหมอมโหสถเนาะ อาคารใหม่นั่นเอง ในถัดต่อมานี่ก็คือในในในบางอาคารที่เป็นอาคารเก่าเพิ่นก็ยังนำใช้กันอยู่เนาะ นี่เป็นอาคารเก่าก็คืออยู่ในส่วนของทางด้านเอง ฝากของทางด้านนี้นะที่หาทานให้ทานชมนำกัน เพราะว่าเพิ่นสร้างมาก็หลายปีแล้วล่ะเนาะ ก็เนื่องด้วยว่าหนึ่งมีจำนวนคนเจ็บที่เพิ่มขึ้น สอง บวกกับอาคารมีการ อ่า นำใช้มาหลายปีแล้วเนาะ ก็เป็นอาคารเก่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยสร้างมีอาคารใหม่ขึ้นมา อันนี้เนาะเป็นอาคารตัวนี้แม่นเพิ่นสร้างก่อนหมู่เนาะ ก็คือจะแม่นในส่วนของทางด้านนี้ ทางด้านนี้เอง สร้างก่อนหมู่เลย แล้วก่อนหมู่เนาะ ตัวที่ข้าพเจ้าให้ทุกท่านได้เห็นตอนต้นคลิปมันจะเป็นอาคารตัวใหม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ ติดกันกับฟากทางด้านของสถานทูตลาวฝรั่ง อ่า สถานทูตฝรั่งประจำลาวเนาะ ทางทางด้านนี้เอง ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าคือกัน อีกหนึ่งในฝากเนาะ มันจะมีบ่อนจอดรถอยู่ใต้ดินพุ่นเนาะ อาคารจอดรถ นี่ อันนี้มันเป็นกำแพงของสถานทูตฝรั่งประจำเวียงจันทน์เนาะ ถ้าเราย่างออกไปซื้อนี่ทุกท่านมันก็จะไปเจอกันกับโรงหมอ อ่า อ่า โรง บ่แม่นโรงหมอเนาะ วัดนะ อ่า เป็นวัดศรีเมือง แล้วก็เป็นเสาหลักเมืองเนาะ หอหลักเมือง อ่า ทางด้านนั้น อันนี้ ทางด้านนี้ บริเวณตึกอาคารสูงๆแบบนี้เลยเนาะ ที่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปิดได้แหละเนาะ เปิด อ่า นำใช้เปิดรองรับคนเจ็บเนาะ ที่เข้ามาส่วนหลายแล้วคนเจ็บนี่จะมักมีหลายก็คือช่วงที่เป็นในของฤดูฝน อ่า จะมักพบเห็นคนเจ็บหลายเนาะ ในในบ้านเราก็คือจะเป็นระยะนั้น ตามที่ข้าพเจ้าสังเกตได้ มันจะมีพวกระยะที่เป็นไข้ใหญ่จั่งซี้เนาะ พวก อ่า ฤดูฝนจั่งซี้ ไข้ยุง ไข้มาลาเรียจั่งซี้เนาะ เราเห็นเส้นทางเส้นนี้มันก็จะสวยงามไปด้วยแบบนี้เนาะ ที่ที่ข้าพเจ้าว่ามันงดงามดีก็คือจะมีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ประมาณนี้ เพิ่นมีเฮ็ดบุญเนาะอยู่วัดตัวนั้น อ่า ข้างๆวัด อ่า ข้างโรงหมอนี่ เดี๋ยวจะพาท่านย่างไปเบิ่ง อันนี้ ดอก อ่า ต้นหำงัวเนาะ มันหล่น เส้นหน้าเส้นทางนี้นับตั้งแต่มาวัดอินแปงมาเนาะก็จะมีต้นหำงัวปลูกแบบนี้เลยเนาะยาวมาเลยเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามอีกหนึ่งเส้นเนาะในเวียงจันทน์ของเรานอกจากเส้นทางตรงนี้เนาะมันจะมีอาคารแยกอีกหนึ่งอาคารนี่มันจะเชื่อมเข้ามานี่ทางฝั่งทางด้านนี้นี่นี่เป็นอีกหนึ่งอาคารทางด้านนี้มันจะประกอบมีห้องวิจัยห้องอย่างต่างๆเนาะอยู่ในนี้มีหมดเลยทางด้านนี้ก็จะมีห้องการรัฐบาลของของของฝั่งเขาเดี๋ยวพาทุกท่านย่างข้ามมาฝากกันนี่เราเบิ่งทางด้านนี้เนาะมันจะเป็นอ่าสามอาคารใหญ่ทุกท่านเนาะที่ที่เชื่อมใส่กันอาคารนี้กับอาคารนี้มันเพิ่นสร้างแล้วพร้อมๆกันเนาะสองอาคารนี้แต่ว่าอาคารทางด้านหน้าที่ให้ทุกท่านเห็นในช่องที่ท่านแม่นเพิ่นสร้างใหม่อันนี้เป็นอ่าบริษัทนิวจิปซิ่งเนาะของ Honda เพิ่นก็ย้ายห้องการใหม่แล้วล่ะเนาะโอ้ยเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะนี่เนาะวันที่ยี่สิบเก้าหาสามสิบมิถุนาการบูรณะซ่อมแปลงสิมใหญ่เนาะเถอ่าเถระภิเษกหดสงฆ์อ๋อเพิ่นหดสงฆ์พระเนาะที่วัดเก้ายอดบ้านเก้ายอดเมืองจันทน์อ่าเมืองศรีสัตนากนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นหดสงฆ์พระเนาะก็หมายความว่าเพิ่นบวชพระนะทุกท่านเนาะเพิ่นมีบุญ
จะได้ว่าอย่าเฝ้า
เพิ่นเทศน์
เอียงตายแมงว่าถึงวัน
อืม
ขอให้เจ้าจงได้มีอายุยืนนานอย่าได้สีไฟปานตั้งแต่เหงายังน้อยให้ถึงทาง
บริเวณทางด้านข้างจังซี่มันก็จะมีห้างขายยาเนาะที่ข้าพเจ้าจะลงต้นเนาะ
คือแดงงามล้น
ห้างขายยาใสสะอาดโอ้เพียนอย่างประมาณนี้เนาะมันก็จะบริเวณอ้อมๆในเส้นทางแคมป์ของนั่นเองโดยปัจจุบันเส้นทางที่จะออกไปใส่ทางด้านหน้าของมโหสถเนาะทางด้านข้างของสถานทูตฝรั่งทางด้านนี้กำลังมีการขยายขอบทางออกไปตืมเนาะเพราะว่าเนี่ยเป็นเส้นทางที่นอนอยู่ในโครงการรถเมล์สีเขียวหรือว่า บี อาร์ ที นั่นเองนะทุกท่านนี่ก็มาฮอดบริเวณทางด้านหน้าของหอพระแก้วอย่างซี่เนาะเพิ่นก็จะมีเป็นอีกสถานีของเพิ่นอยู่ได้นี่เนาะอันนี้เส้นทางเส้นนี้เองเนาะทุกท่านนี่เป็นเส้นทางที่เขาจะออกไปใส่วัดศรีเมืองหรือจะออกไปใส่ถนนท่าเรือเนาะเพื่อจะไปขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งจังสิแล้วนอกจากนี้เนาะเส้นทางเส้นนี้เองก็ยังเป็นเส้นทางสำคัญเส้นทางอีกหนึ่งเส้นเนาะเป็นเส้นทางหลักของในตัวเมืองของเราเขาจะสังเกตเห็นว่าต้นหำงัวแบบนี้มันก็จะเห็นมาตั้งแต่วัดอินแปงเนาะทุกท่านเส้นทางเส้นนี้ อันนั้นน่ะคือจะแม่นเป็นวัดเก้ายอดนั่นเองเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกท่าน ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งในตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะก็เป็นต่อออกมาจากที่พาทุกท่านเนาะเข้าไปเบิ่งในขอบเขตทางด้าน ของโรงหมอมโหสถเนาะเป็นอาคารใหม่นั่นเองในปัจจุบันนี่ แถวนี้ โรงเรียนมศเพียวัฒน์นี่เนาะก็เป็นอาคารใหม่เช่นกัน ใจกลางเมือง โรงเรียนก็ได้ทุนช่วยเหลือเนาะจาก ทางสปจีนเนาะที่เพิ่นช่วยสร้างโรงเรียนให้แล้วก็ทางโรงหมอมโหสถคือกันก็ได้ทุน ที่เพิ่นช่วยเหลือในการสร้างเนาะ อันนี้ เราหอบออกมานี่เราก็จะมาซอดใส่ ทางด้านหน้าของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์หรือว่าภาคสันนั่นเองเส้นทางเส้นนี้ คือเขาเจ้าว่าเนาะในตัวเมืองมันบ่ได้กว้างขนาดนั้นเนาะเวียงจันทน์ทุกท่านมันลัดเลาะไปน้อยเดี๋ยวเขาก็จะ ซอดแล้วเนาะ นี่ เวียงจันทน์อ่าเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่ก็สิบปีแล้วเนาะที่เพิ่นเปิดนำไส้มาก็โอ้โห คิดว่าโดดเนาะก็บ่โดดในเนาะท่านเนาะคราวหนึ่งเนาะสิบปี แป๊บเดียวเองอันนี้ อันนี้ก็คือแม่นเป็นภาคซันฝากตรงกันข้ามกับภาคซันนี่บ่แน่ใจเนาะเพิ่นจะสร้างอีหยังตืมอีกเนาะนี่ เพิ่นกำลัง อ่าตอกเสาเข็มอยู่ในส่วนของทางด้านนี้แล้วก็นำเอาเป็นสกอต อ่ามาติด อ่าเป็นเขตอ่าระวังเนาะ อันนี้จะมันเป็นถนนคูเวียงแต่ว่า เป็นเส้นทางแคบเนาะแต่ว่าเราจะมักพบเห็นจังซี่เนาะ จะจอดรถมาตามสายทางอย่างไปประมาณนี้เลย ก็เลยจาก เส้นทางมันก็แคบอยู่แล้วก็เฮ็ดให้การสัญจรก็ เพิ่มความยุ่งยากไปเติมอีกเนาะ นี่จอดเขาจอดสองฟากเลยเนาะฟากกับด้านนั้นก็จะมีอีกฟากกับนี้ก็มีอีกเนาะ เป็นเรื่อยๆอยู่เลย เส้นทางเส้นนี้ ทางด้านหน้า เดี๋ยวพาทุกท่านออกไปฮอดแถว ในส่วนของทางด้านของโพนสีนวลเนาะไปเบิ่งจุดนั้นกันตืมเพราะข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันได้นำเสนอทุกท่านตืมนะใน แถวนั้นนี่เราอยากได้อ่า เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะเพิ่นก็มีจำหน่ายสัตว์เลี้ยงจำหน่ายอาหาร อยากให้มีอยู่ในนี่แหละเนาะนี่ทุกท่านมาเบิ่งเอาอยู่นี่เลยนะเป็นศูนย์เลยแหละเนาะเป็นศูนย์ที่เพิ่น จำหน่ายเป็นสัตว์เลี้ยง บ่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นนกเป็นไก่จังซี่เนาะแถวนี้ก็จะจ่ายกัน ขับดีพาร์ทนี่ก็มันอยู่นี่เลยเนาะเขาจะมักเห็นอันมีนักท่องเที่ยวนี่เพิ่นมักพามาที่ลิ้นมาเที่ยวกันเนาะก็คืออยู่ในส่วนของทางด้านห้างภาคซันนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของโครงการในจุดบริเวณนี้เนาะมันจะเป็นเซ็นทรัลอ่าเป็นศูนย์กลางของศูนย์กลางของช้อปปิ้งเนาะที่ที่เพิ่นจะสร้างก็คืออยู่ในขอบเขตบริเวณนี้เองอ่าจะมีปัจจุบันนี้เขาจะสังเกตเห็นว่ามีอยู่ที่สามอาคารเนาะก็มี Vientiane ไลน์เซ็นเตอร์ Vientiane เซ็นเตอร์ภาคซันเนาะศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูขององค์คะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนี่ที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่ทางด้านนี้มันมีหลายทุกทางปัจจุบันนี้ถ้าว่าเรื่องโครงการที่สร้างเนาะอยู่ในบ้านเฮามีหลายจุดแล้วนะปัจจุบันนี้ถ้าเฮาไปทางอ่าเมืองศรีโคตรจังซี่เนาะแถวอ่าแถวแถวอ่าวัดไต่สิแฮ่งเห็นหลายอาคารหลายตึกเลยเนาะที่เพิ่นสร้างอยู่ข้าพเจ้าจะเข้ามาในส่วนของทางด้านนี้พาท่านมาเบิ่งมุมนี้อีกมุมหนึ่งเนาะในระยะนี้ก็จะเป็นการพาทุกท่านชมบรรยากาศแล้วก็อัปเดตในเรื่องราวต่างๆบรรยากาศตามจุดต่างๆเนาะของตัวเมืองเวียงจันทน์ท่านใดอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอยากจะประกอบอยากความคิดเห็นเนาะก็สามารถคอมเมนต์ออกไปเติมได้จะเป็นบ้านโพนสวรรค์เหนือเนาะแถวนี้จะออกไปนี่ห้านอันเขาจี้แซบนี่ห้านนี้เลยนี่นะเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่เรื่อยอยู่ห้านนี้กับห้านนี้สองห้านนี้เลยห้านใดห้านหนึ่งก็ได้เนาะเขาจีปาเต้แซบนี่อันนี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมักมาห้านนี้เขาเจ้าก็มักห้านนี้เนาะแจ่วมันแซ่บดีแล้วก็วัตถุดิบของคนแซ่บแซ่บเนาะแถวนี้ก็จะเป็นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประเภทอะไรรถจักรเนาะแถวดงปลาล้านเนาะเขาเข้าไปแถวนั้นมันก็จะแม่นขายโทรศัพท์มือถือขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะแถวขอบเขตนี้ออกจากจุดนี้มานี่เขตขายดอกไม้ก็คือจะแม่นจุดนี้สองข้างทางเลยเป็นดอกไม้สดเนาะเพิ่นจะขายแถวนี้ก็จะจะไปเส้นทางเส้นนี้เนาะอาจจะเป็นเป็นสามแยกนี่เวลาเขาถ้าเขาจะเลี้ยวทางกำซ้ายก็ต้องมาเข้าเลนนี้เนาะถ้าเขาสิไปซื้อจังซี่ก็มีแต่รอท่าไฟเขียวรอท่าไฟเขียวอ่าไฟแดงกำนั่นเนาะก็ไปจึงไปได้เนาะทางด้านหน้ามันก็จะไปสอดใส่สวนซอดสามสิงหาสุขสวนสาธารณะเนาะแล้วก็ออกใส่โพนทันทางจุดนั้นแต่ว่าข้าพเจ้าจะบ่ได้ไปฮอดพุ่นเนาะจะเข้าไปโพนสีนวลไปจุดที่ว่าเขตโพนสีนวลนี่มันจะเป็นเขตที่มีห้างค้าเนาะแล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนเกาหลีหลายเนาะ บรรยากาศอีกมุมมองหนึ่งก็ถือได้ว่าพาทุกท่านไปเลาะเบิ่งนี่ก็อยากว่าครบทุก อ่าทุกจุดเนาะที่สามารถไปได้เนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายจุดอยู่เนาะที่ยังบ่ทันได้พาทุกท่านไปแล้วก็สามารถ feedback กลับมาได้เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเนาะจุดใดที่ไปได้เนาะแล้วก็บอกรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยเนาะว่าสิให้เราไปทางนั้นจุดใดเติม ไปไสนี่โพ้นสีนวลนาไซอย่างสีมันก็จะออกไปในเส้นทางเส้นนี้เบิดเลยทุกท่าน อันนี้ก็จะกำลังสร้างอีกแล้วเนาะอาคารส่วนหลายแล้ว ปัจจุบันนี้เนาะการลงทุนส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นแล้วก็จากที่เป็นแหล่งข่าวเนาะที่เพิ่นได้ อ่าเอาออกเนาะการลงทุนก็จะเป็นนักลงทุนที่เป็นชาว อ่าจีนเนาะที่มาลงทุน ส่วนหลาย นอกจากนั้นก็จะมีหลายๆสัญชาติอยู่เนาะที่ที่มาลงทุนเป็นนักลงทุนต่างๆโพนสีนวลมาฮอดแล้วเนาะเขตบ้านโพนสีนวล ในเขตทางด้านนี้เอง เส้นทางมันก็จะซอดออกไปไซประตูไซได้ที่กันทุกทางเส้นทางเส้นนี้ ที่อาคาร กำลัง ก่อเนาะ ลาวยี่เซิน เนี่ยฟังชื่อก็เป็นจีนแล้วเนาะใส่ว่าลาวยี่เซิน อืมโรงแรมโค้งคำก็อยู่ทางด้านนี้เองฝากทางคำซ้ายมือของข้าพเจ้านี้ ทางนี้ก็คือจะแมนประมาณนี้เลย เป็นบรรยากาศในมื้อพักผ่อนเนาะ ก็สิประมาณแบบว่า คนบ่ได้อ่าเข้ามาในตัวเมืองเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หลายแล้วชาวนครหลวงเขาจะจะอยู่บ้านแล้วก็สร้างสรรค์กันอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนาะ เขาจะจะเลี้ยวทางก้ำขวา นี่ทุกท่านนี่เนาะ โซนนี้เองเนาะที่ข้าพเจ้าว่าโซนที่ มีอันหลายเนาะมี คน เกาหลีเนาะแล้วก็เป็นโซนที่มีซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีเนาะก็คือฝากทางด้านนี้เองเป็นก๊อกก๊อกมากโพนสีนวล เป็นอีกโซนหนึ่ง ร้านค้าร้านกาแฟ ถ้าเป็นมื้อปกติแถวนี้คือขึ้นเลยแหละเนาะนี่ นี่เข้าไปในนี่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะบ่ได้เข้าไปเด้อทุกท่าน นี่เลย ชานมกาก้า เอาเออเขียนว่า ด้านนี้ ก็เช่นกันเนาะเป็นชุมชนเป็นเขตใหญ่นี่โรงแรมเมืองแท่ง เวียงจันทน์เนาะ ก็เคยอยู่ในภาคของทางด้านนี้เอง ข้างๆของโรงแรมเมืองแท่งก็ กำลังมีการสร้างอีก คือในส่วนของทางด้านหน้านี่สิเป็นคลองระบายน้ำเนาะในระยะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีข่าวเนาะเกี่ยวกับว่าเวลาฝนตกมาแล้วการระบายน้ำมันบ่ท่วงบ่ทันเนาะแล้วปัจจุบันนี้เนาะเพิ่นก็ทางรัฐบาลจังซี่เนาะเพิ่นได้มีเกี่ยวกับอ่าการสร้างเส้นทางเลียบตามอ่าเส้นทางของคลองจังซี่เนาะจังซี่มีมีหลายเส้นทางเลยเนาะก็มีหลายคลองเนาะที่เพิ่นมีการบุกเบิกแล้วก็เฮ็ดเป็นประมาณนี้ใหม่เนาะก็เห็นว่ามีหลายจุดในในตัวเมืองแล้วโดยเฉพาะมันแม่นแถวๆอ่าขวาสังแสงเนาะเป็นเส้นอ่าอันนี้มันจะไปเชื่อมใส่ขวาสังแสงคือกันนี่ทุกท่านเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่เนาะหอมซอยในตัวเมืองเส้นทางคลองต่างๆนี่กำลังอยู่ในการก่อสร้างเนาะมาดูฝั่งกำดันนี่วางหน่อยเนาะโอ้รถต่ำนี่มีต่ำเลยด้วยเนาะถ้าเป็นรถเก๋งนี่นี่กำลังเฮ็ดอยู่เนาะแต่ก่อนมันก็เป็นทางแบบนี้แหละเนาะทางทางแดงแบบนี้ทางเพิ่นกำลังใส่ท่อใส่นั้นไปเนาะเส้นทางรอบนี่หาทุกท่านมาอัปเดตแล้วก็มาเลาะเบิ่งเนาะบรรยากาศอ่าอ้อมรอบของทางบ้านเฮาแล้วก็โดยเฉพาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนาะความคืบหน้าต่างๆเนาะกับในระยะนี้ก็พาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศเหล่านี้อยู่เนาะถ้าอีกบ่พอเท่าใดวันจังซี่บุญปีใหม่ลาวจังซี่ก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะของทางบ้านเฮาจังซี่เนาะอันนี้เนาะเส้นทางมันก็จะสะดวกสบายเพิ่มเติมอีกเนาะการที่เฮาเข้าออกบ้านเฮือนจังซี่มันก็ดีเติมอีกเนาะมันมีแบบนี้มาแล้วเนาะข้าพเจ้าว่าดีเด้คลองขุดห้องขุดคลองลงไปประมาณนี้นี่เลยนี่เอาออกมาสอดใส่ทางนี้ก็แม่นเป็นสวนเสาสามสิงหานี่เนาะเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่อ่าวิทย์ฝนมาผู้ใดทุกท่านเนาะนี่นี่นะนี่ก็คือสวนเสาสามสิงหานี่หาเขาเข้ามานี่จากสี่มันก็จะออกไปใส่สะพังหม้อใส่โพนทันเนาะสำหรับในจุดนี้บรรยากาศบ้านเฮือนของประชาชนในตัวเมืองทุกท่านบ้านสะพานทองเนาะแถวนี้อันนี้จะแม่นขึ้นกับบ้านสะพานทองบ้านสะพานทองกับเมืองไซเสถาเนาะเออปึ๊บมีรถบ่บ่มีไปเนาะอ้าวนี่ออกมาหอมนี่นี่บ่มีตั้งแต่พาทุกท่านเบิ่งห้องหมอเนาะอ่าในวิดีโอนี้ก็พาทุกท่านเลาะมาเบิ่งจนฮอดที่เอิ้นว่าตัวเมืองของเฮาเลยเนาะพี่เลยพี่เลยอ่าเฮาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศในหอมในซอย ในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนาะของตัวเมืองเวียงจันทน์ หรือท่านใดอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมเนาะอยากจะให้ไปเบิ่งในจุดใดก็สามารถนำเสนอได้เด้อทุกท่าน นี่แหละเนาะ บ้าน บ้านสะพังหม้อนี่มาฮอดนี่ก็คือจะเป็นเป็นบ้านสะพังหม้อ บรรยากาศบ้านในตัวเมืองของเวียงจันทน์ พาผ่านลัดออกไปใส่นาไซ ตลาดนาไซพุ่นเนาะก่อนที่จะจบโควิดนี้โรงเรียนพระดมสมบูรณ์บ้านสะพังหม้อ เราจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะอยู่งานอยู่ซานเพิ่นวันเสาร์วันอาทิตย์ จะบ่ได้ไปไสหรอกเนาะมื้อพักมื้อผ่อน แล้วนอกจากนั้นก็ไป ยามพี่ยามน้องเนาะ ประมาณนั้นแหละเนาะวิถีชีวิตของ คนลาวเราก็คือจะเป็นประมาณนี้ ก็บ่ว่าเฉพาะตั้งแต่อยู่ในเวียงจันทน์หรอกเนาะอยู่ต่างแขวงหรืออยู่ไสก็ตามเนาะถ้าเป็นมื้อพักเวียกวันเสาร์อาทิตย์จังซี่เขาเจ้าก็จะพากัน ไปยามพี่ยามน้องเนาะไป สร้างสรรค์กินข้าวสามัคคีกันจังซี่เนาะก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้นะบางทีนี่พาทางเข้าฮอลชุดนั้นออกมานี่มันก็เปลี่ยนอันเดียวกันนี่นะนี่เดี๋ยวดูฮะ กำลังเฮ็ดอยู่เนาะนี่ กำลัง อ่าวางท่อกำลังอันลำเลียงอันนั้นอยู่ เส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางน้ำ ที่ออกไปใส่บึงธาตุหลวงให้ทุกท่านเนาะเส้นทางตัวนี้นะมันเป็นเส้นทาง อ่าออกซ้ายขวาสังแซงเหรอ อ่าลัดออกใส่อัน บึงธาตุหลวงเนาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ใจกลางบึงธาตุหลวงนั่นแหละทุกท่าน นี่ขี่รถไปหน่อยนึงก็ฮอดนาไซแล้วทุกท่านตลาดนาไซเนาะเราไปอ่าใส่ตลาด นาไซตลาดอ่าขายของกินซุก กลางคืนเนาะของธาตุหลวงจังซี่มันก็สิโซนของทางด้านนี้ อากาศก็จะ บ่ร้อนนะทุกท่านมื้อนี้หาอากาศมันก็จะพอดีอยู่ อุณหภูมิ ก็ลดลงแน่ แล้วก็มีอุตุแจ้งมาว่าจะมีฝนตกในช่วงวันอ่าที่ยี่สิบเก้าหาสามสิบเนาะนะก็มื้อนี้แหละเนาะ ก็ยังบ่เห็นมีก็ยังบ่เห็นบ่เห็นมีฝนเนาะอยู่เวียงจันทน์ แต่ว่าอยู่อ่าต่างแขวงอยู่ในภาคอื่นเห็นฝนตกแล้วเนาะ นี่อันนี้แม่นเป็นตลาดนาไซ อ่า นี่ตลาดขายของกินซุกตลาดน้อยนาไซเนาะฝั่งทางด้านนี้ จะเป็นช่วงตอนเช้าอะไรเงี้ยเวลาตอนเช้าจะเห็น คนมาซื้อหลาย อันนี้ ขอบใจทุกท่านเนาะเข้ามารับชมและติดตามขอบใจทุกกำลังใจวิดีโอหน้าจะพาทุกท่านไป จุดใดเติมแล้วก็พื้นที่ใดเติมเนาะฝากทุกคนติดตามในวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ได้พาทุกท่านเนาะไปเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็ไปเบิ่งอ่าอาคารของ โรงหมอมโหสถอาคารใหม่เนาะที่เพิ่นสร้างเสร็จแล้วก็เปิดของใช้ได้นำกับพาทุกท่านเลาะเบิ่งบรรยากาศในขอบเขตพื้นที่ตัวเมืองในบางจุดนะทุกท่าน ในวิดีโอหน้าจะเป็นในพื้นที่ใดตืมนะก็ให้ทุกคนติดตามต่อเนาะสำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกท่านที่รับชมและติดตามทุกกำลังใจ